สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีภารกิจนั่นก็คือมา test ระบบว่าแบบสีมงคลเนี่ยมันจะมีผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเราอย่างไรบ้างนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันศุกร์ แล้ววันนี้เวใส่สีขาวมา มันเป็นสีมงคลนะคะ เป็นสีมงคลที่เกี่ยวกับเรื่องงาน ซึ่งวันนี้เราเรามาทำงานไง เรามี mission ดังนั้น เราก็ต้องมงคลสุดแล้วเปล่า แต่เราก็มีอีกคนหนึ่งที่
เราจะมาเล่นกับระบบ เราใส่สีเทา ซึ่งวันนี้สีฉุดดวงคือสีเทาน้ำตาล ผมน้ำตาล
ใช่ เอ้ยผมดำ
แล้วแบบ แล้วก็คือ ขอโทษนะ คือรองเท้าสีเทา
เฮ้ยแต่นี้ก็คุ้มนะ
เข้าวัดทำบุญสุดๆ
ไปตักบาตรมาค่ะเมื่อเช้า
สีมงคลน่ะ เป็นความเชื่อมาตั้งแต่อดีตแล้ว การดูสีมงคลตามหลักโหราศาสตร์ หลักมหาทักษา โดยที่แต่ละสีจะมีความสัมพันธ์กับดวงดาวแต่ละดวง จนกลายเป็นดาวประจำวันเกิดตามที่ยึดถือกันมาถึงปัจจุบัน แต่การใส่เสื้อสีมงคล เป็นการสร้างตัวเลือกเพิ่มเติมในการใส่เสื้อผ้า และยังช่วยเสริมสร้างความมั่นใจให้เราด้วยนะ เหมือนวันนั้นเราอยากไปคอนวง aespa ใช่ปะ แล้วเธอก็รู้ว่าวงเนี้ยเขาดังมาก แล้ววันนั้นเป็นวันเสาร์ ฉันก็เลยใส่เสื้อสีฟ้า เสริมโชคดี แล้วก็ได้บัตรคอนมาจริงๆ ปังมากคุณนะ
โอเค เราจะมาดูกันนะคะว่าวันนี้ใคร จะซวยหรือไม่ ไปกันเลย
สำหรับด่านแรกเราก็จะมาเริ่มกันที่เทียจะเป็นคนเรียกกระป๋อเพื่อไปเมเจอร์ จะเรียกได้ไหมเพราะเมื่อกี้ผ่านไปหนึ่งคันแล้ว
ถูกต้อง เอาอ่ะ อย่าออก โอ๊ยร้อน
เราเรียกให้ดีกว่า
เผื่อมันจะเห็นชัดขึ้น โทษนะ
หรือว่าไม่มีเหรียญ
อ้าว เอางี้เลย เออมีตังค์ แล้วเอามาพอดีอ่ะเอามาพอดีแบบ ไปกดตังค์ได้นะคะหนู
เราก็มาถึงเมเจอร์ปิ่นเกล้ากันแล้ว ซึ่งตอนนี้เราหิวมาก แล้วก็มีสอง option ให้เลือกระหว่าง เค เอฟ ซี กับฮาจิบัง เวจะเป็น เค เอฟ ซี เธอจะเป็น
เทียนอยากกินฮาจิบังค่ะ
ใช่ เราจะปล่อยยิงฉุบกัน มา test ระบบ เอ่อค้อนในกระดาษ เป็นค้อนในกระดาษ
เป่า
เป่ายิงฉุบ เป่ายิงฉุบ เป่า ยิง เราได้เข้ามาอยู่ใน เค เอฟ ซี เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราจะมาดูกันว่า รอบนี้เนี่ย ใครจะได้จ่ายโดยการเราจะให้ ตากล้อง เป็นคนหยิบว่าใครเนี่ยจะได้จ่าย อันนี้จะเป็นตัวแทนของบัตร บัตรเทียน อันนี้จะเป็นตัวแทนบัตรเวอ่ะ
หลับตาหลับตาด้วย
หลับตาหลับตาค่ะ
เอามา ที่เหลือโตมากเมื่อกี้
อะไร
ของเทียน
ลงเทียน
มื้อนี้ขนมเทียนเป็นคนจ่ายค่ะทุกคน ก็ได้ เราจะกินทุกอย่าง
ในเซตของลูกค้าเป็นไฟเอาไฟไหมคะ
ไม่ค่ะ
ยังไม่เอาไฟนะคะหรือจะเปลี่ยนเป็นทูน่าโคสลามันบดได้ค่ะลูกค้าเพิ่มสิบบาท แล้วก็จะมีเป็นไส้ยำแกะแซ่บพร้อมน้ำที่หนึ่งนะคะลูกค้า แล้วก็จะมีเพิ่มมาเป็นตัวบาสเก็ตบอลมิวนะคะเปลี่ยนเป็นไทยเป็นทูน่าเพิ่มสิบบาทนะคะจะเป็นทั้งหมดสามร้อยห้าสิบหกบาท เป็นสแกนจ่าย
สแกนจ่ายค่ะ
แก้วสามแก้วนะคะเรียบร้อยค่ะ ลูกค้าเรารับได้เสร็จที่นะคะ
โดนไปเท่าไหร่คะ
โดนไปสามห้าหกค่ะ
เย้มีคนเลี้ยง
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ กินเสร็จแล้ว
ไปไหนต่อ
เราจะไปเล่นบอร์ดเกม คราวนี้วัดดวงของจริง
กฎกติกาการเล่นเกม เกมนี้เราถือว่าเป็นการใช้ดวงเป็นอย่างมาก เพราะว่าเราจะใช้ลูกเต๋าในการตัดสินโชคชะตาเลยทีเดียว โดยเราจะทอยลูกเต๋าเพื่อบอกตัวเลขที่รวมกันแล้วได้ หนึ่งถึงสิบสอง สามครั้ง เมื่อได้แล้วเราจะวางกรวยสีขาวลงบนแถวของเลขนั้น ทำแบบนี้จนครบสามรอบ ถ้าพอใจแล้วให้เอากรวยสีตามที่เลือกของเราวางแทนกรวยสีขาว เราจะชนะเกมนี้ได้ด้วยการเดินกรวยของเราไปจนถึงตัวเลขที่เราได้เริ่มต้นในตอนแรก โดยที่ในแต่ละเทิร์นเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้ก็ได้ ถ้าเข้าใจแล้วก็ไปรับชมกันเลย
สี่ห้าไม่ได้
สองไม่มี
สองไม่ได้มันเดี่ยวไปต้องจับคู่
อ้าว เสียปะ
เสีย เสียหมดเลย
โอ้
เชี่ยต่อไปมือ
เออยากเหมือนกันนะ
มันเสียงดวงจริงอ่ะ ห้า ห้าไม่เข้าชิบหายแล้วดูล้าง
โอ้โห
อ้า อุ๊ย
เริ่ม
อันนี้จริง
อันนี้เริ่มจริงละ
อันนี้ดวงจริงโดนล้างอ่ะน้องเทียนยังไม่มีของตัวเองเลย
น่าสิ
น่าดีว่ะ
อันนี้คือ
มันเสียวว่ะ
สีม่วง สีม่วงเป็นสีที่กาลากินี แล้วดูบนตารางไม่มีสีของเราเลย เรายังไม่ได้ลงเลย
สี่ก็ห้า ห้าได้
I'm okay, I'm fine.
เจ็ดอะไร
Kincana,
เจ็ดไม่ได้
kincana, teng neng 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 neng.
สามหกแปด
Ku menahan rasa sakit,
สามได้
rasa sakit.
หกยังได้เลย
Angin tuh.
ไม่ต้องมึงโดนล้างอ่ะ
เออ
แต่ล้างไม่ได้เลยนะ
เจ็ด
ช้าแล้วดิ
ไม่เล่นละเล่นต่อ
ไม่มันช้าแล้ว
กฎกติกาการเล่นเกมแมวระเบิดนะคะ เกมนี้ถือว่าเป็นเกมวัดดวงอีกเหมือนกัน เพราะว่าเราจะผลัดกันจั่วการ์ดจากกองจั่ว โดยที่เราจะมีการ์ดระเบิดและการ์ดปลดระเบิด และจะมีการ์ดเอฟเฟกต์ต่างๆ ที่เอาไว้ช่วยเราหรือเอาไว้แกล้งเพื่อนค่ะ เช่น การ์ดที่เพื่อนจะลงเป็นการ์ดที่สามารถดูกองจั่วได้ ถ้าเรามีการ์ด Nope เราก็จะสามารถกัน action ของเพื่อนได้ เพื่อนก็จะไม่สามารถลงการ์ดนั้นได้นั่นเองค่ะ ถ้าหากว่าเราจั่วเจอการ์ดระเบิดแล้วไม่สามารถหาทางปลดระเบิดได้ ก็จะแพ้ไปนั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วเรามาเล่นเกมกันเลยค่ะ แล้วคอยดูว่าดวงของเวและขนมเทียนจะเป็นยังไง
เวียนแกล้ง
แล้วก็มีแก้ เจอระเบิดอีกแล้ว ก้าสีแดงหยุดระเบิดไม่ได้ใช่ปะ
ไม่ได้ต้องตายเท่านั้นระเบิดอ่ะต้องมี defuse เท่านั้น
ใครไม่มี
ตาย
เลย
ใช่แล้วของแกก็เลือกว่าจะใส่ตรงไหน
แรงมาก
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะ กับสำหรับวันนี้ที่เรามีภารกิจก็คือ ท้าทายระบบสีมงคลในวันวันศุกร์นั่นเอง ซึ่งก็ เรียกว่ายังไงดีก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เพราะว่า เรื่องสีมงคลหรือความเชื่อต่างๆเนี่ยก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะเราไม่สามารถไปลบหลู่เขาได้หรือว่าเราไม่สามารถไปเปลี่ยนความคิดเขาได้อะไรขนาดนั้นถามว่าวันนี้มีผลไหม ก็นิดนึง <laughs> ก็จากที่ดูดูกันมามันก็มีความแบบไม่มงคลนิดนึงใช่ไหมล่ะ
มันอาจจะเป็นแบบว่าแบบเราคิดแบบนั้นไปแล้วว่าเอ้ยมันต้องแย่แน่เลยมันก็เลยแย่จริง
มันเหมือนกฎแรงดึงดูดที่พอรู้สึกว่า พอเราเชื่อมันไม่ได้มันก็จะไม่ได้ดังนั้นเราต้องเชื่อว่าเราทำได้ค่ะแต่ว่าถ้าเราทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะก็ให้เขาทำค่ะ
ๆใช่ แต่ว่าใครที่ใส่สีมงคลเราก็อย่าไปแบบดูถูกเขาว่าเอ้ยเอ้ยเธอสายมูไม่ไม่ไม่สำหรับวันนี้
ก็ขอลาไปก่อน
สวัสดี